โอ้โห
Most Popular Collaboration of the Year
ไปไหม
ครับ
ห้าสี่สามสองอ่ะก่อนอื่นขอแสดงความยินดีด้วยค่
ขอบคุณคร
ขอบคุณค
ะ
ับขอบคุณคร
รับ
ครับผมพี่คัรับ
บ
พูดชื่อรางวัลแล้ว
เย่ อ่าก็ขอบคุณ t o t y Award นะครับผมที่มอบรางวัลอ่า
ครับ
Most Popular Collaboration of the Year ให้กับพวกเรา
Of the Year
Paper Planes แล้วก็โจอี้ภูวศิษฐ์
ภูวศิษฐ์ครับผม
กับเพลงอะไรเอ่ย
กับเพลง
สาริกาลิ้นทอง
สาริกาลิ้นทอง
สาธิการลิ้นทอง
ใช่เพลงเราจริงใช่ไหมลูก
ทำไว้นานอะลืม
นานมากเลยครับ
มันเป็นยังไงคะมันมันกับเพลงนี้
ก็ก่อนอื่นถ้าพูดถึงรางวัล
กล้องข้างหน้าให้พี่ด้วย
โอเค ถ้าพูดถึงรางวัลก่อนเลยก็ไม่คิดว่าจะได้
ครับ
เลยคือแบบว่าเพราะว่านอมินีแต่ละคนที่ประกาศออกมา
ใช่ครับ โอ้
โอ้โห
สุดๆทั้งนั้นครับ
ใช่คือแบบเราไม่เห็นตัวเองในนั้นเลยครับ แต่ว่าอย่างน้อยได้เห็นตัวเองอยู่บนเอ่อบนจอก็ดีแล้วเพราะว่าเหมือนแบบรู้สึกว่าขอบคุณกรรมการทุกคนที่เหมือนแบบเอ่อ select เพลงของพวกเราขึ้นมาเหมือนแบบมาเป็นตัวเลือกอะไรอย่างเงี้ยครับก็สำหรับคนทำงานกันแล้วมันก็มีกำลังใจเสมอครับที่ได้เห็นอะไรแบบนี้
ใช่ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าเพลงของเรามันอ่าทำงาน แล้วก็ขอบคุณที่ชอบเพลงของพวกเรา
อ่ะพี่โจอี้ค่ะ
ครับผมก็ดีใจครับก็เรียกว่าอะไรนะครับ เป็นผมคิดว่าน่าจะเป็นรางวัลของพี่ๆที่แบบทีมงานทุกคนแล้วก็พี่ของพี่ Paper Planes ด้วยครับ ก็ผมคิดว่ามันเป็นของคนเบื้องหลังทุกคนแล้วก็
อืม
ทั้งแบบตัวศิลปินด้วยแล้วก็ทั้งแบบทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องครับ ผมว่ามันมันมันเหมาะสมที่จะส่งรางวัลนี้ให้กับคนที่ทำงานหนักหน่วงอย่างพี่ฮายพี่เซนมากๆ
แต่ว่ายอดวิวก็ถล่มทลายเหมือนกัน
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้เช็คเลยอ่ะ
อ๋อมันก็คือมันมันคือมันปล่อยมานานแล้วใช่ไหมแต่ก็ยังมีกระแส
ใช่ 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 เราก็เล่นทุกวันเราก็ไม่ได้เข้าไปดูเลย แต่ว่าก็สังเกตเห็นว่าคนร้องอย่างเวลาโจอี้เอาไปโชว์อย่างเงี้ยคนก็ร้อง
ครับ
เราไปเล่นก็มีคนร้องอะไรอย่างเงี้ย
ร้องร้องให้สาวแก่แม่ไม้ครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่รับช่วงเด็ก ๆ เองนะ
อ่ะ
จริงแล้วจริงๆเราแบบทั้งสามคนจะแบบมีการออกอะไรกันอีกไหมในโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ย
จะเอ็กกันอีกไหมอะไร
เอาแบบล่าสุดเลยนะ
เออ
ผมนัดกันเล่นเกม
อ่า
อ๋อ
เล่นเกมส่วนใหญ่จะเป็นเล่นเกม
ดูไร้สาระไหม
เออ
ดูเออเออ
ไม่ไม่ ไม่บริหารสมอง
ไม่ ตอบรับ
ใช่ครับ
เผื่อเผื่อมีอะไร
ใช่
เออ
ผุดขึ้นมา
เพราะว่า ผมว่าอ่าวัตถุดิบที่ดีจากการทำเพลงอ่ะมันมาจากเวลาที่เราผ่อนคลาย
อ๋
ใช่ครับ
แล้วก็มีความสนุกสนานก็เลยคิดว่าจะชวนกันเล่นเกม
อ
ใช่ครับ
สักหนึ่งแมตช์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
ใช่ครับ
อืม
น้องอะงานเยอะพวกเราพอได้ก็เลยแบบว่าอยากให้น้องมาพักผ่อนกับพวกเราด้วย
อ่ะคุณโจอี้ค่ะเคลียร์คิวให้หน่อยค่ะ
คือคือแบบว่าผมรู้สึกว่า อย่าให้งานกระทบเกมมากกว่า
อ๋อ
ผมว่ามันเดี๋ยวมันจะไม่เหมาะสม
อ๋อฮะ
อย่าให้งานกระทบเกม
ฮะ
อันนี้คือเคลียร์คิวสำหรับ
แต่เกมต้องมาก่อน
เกมต้องมาก่อน
อันนี้ตอนตอน
มันต้องสลับกันบ้างวะ
เฮ้ยไม่
ตอนนัดคิวอ่ะคือไม่ใช่นัดกันเองนะครับ คือเหมือนเราให้ผู้จัดการคุยกันเลยเออ
การนัดด้วย จริงจังด้วย
ใช่จริงจัง
ครับ
ล็อกคิวอะไรอย่างงี้เหรอ
จริงจังครับจริงจัง แต่ก็ผมว่าน่าจะได้พักผ่อนได้เจอได้เหมือน หลังจากที่ผมได้ร่วมงานกับพี่ๆทั้งสองท่าน แล้วก็
อืม
ยังไม่ได้มีโอกาสได้แบบเขาเรียกนะครับ อยู่แบบปาร์ตี้กันหรือคุยกันฉลองฉลองอะไรกันกับเพลงที่แบบมัน
อ่าเฉลิมฉลองกับเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ประสบความสำเร็จมีคนฟังเยอะร้องได้อะไรแบบเนี้ยครับผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีอาจจะแบบย่างเนื้อกันกินข้าวกันอะไรแบบนี้อาจจะมีครับ
อืม อืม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 
อ่ะ
ชอบชอบเล่นเกมอะไร
ผมชอบเล่นเกมเตะบอลกันครับผมใช่
ผมชอบเล่นเกมบอลเตะครับ
อ่า
ผมชอบเล่นเกมบอลบอลเตะเตะ
อะไรไม่มีทางแล้ว
ไม่มีแล้วอ่ะ
ใช่
อ่ะขออนุญาตอัปเดตตอนนี้ผลงานเพลงของประเทศเป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้พวกเราเพิ่งปล่อยอัลบั้ม 1%ออกมาครับ
เดินข้างหน้าที่นึงเออขยับออกเอออ่ะ
ตอนนี้พวกเราเพิ่งปล่อยอัลบั้มอ่าชื่อว่า 1%ออกมาครับ หลาย ๆ เพลงก็ถูกปล่อยออกมาหมดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มทยอยโปรโมทแล้วก็ทำ MV แล้วครับใช่
คอนเสิร์ตใหญ่ค่ะปีนี้
แล้วก็เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตด้วยครับ แต่ว่ายังไม่แน่ใจเรื่องสเกลเดี๋ยวลองดู
ปีนี้ไหมคะปีนี้
ปีนี้ปีนี้ไหมคะ
เดี๋ยวรอดู
ก็เดี๋ยวต้องรอติดตาม
อืม
ใช่ ไม่กล้าประกาศกลัวไม่ตรงกับค่าย
อ๋อ
อยู่ในแบบขั้นตอนอยู่ในโปรเจกต์
อ่า
ใช่ใช่ใช่
อ่าเรื่องความรักเป็นไงคะอ๋อขอโทษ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 
พอแล้วพอแล้ว
อ่ะเพลงเพลงเพลงเมษายนนี้
เพลงก็จะมีครับเมษานี้หลังเมษาจะมีปล่อยมาให้ฟังกันในอัลบั้มเอ่อคนไซสไตล์ซาวนะครับ ก็เป็นเพลงที่ 3 ของอัลบั้มครับ
อืม
อ่า
ฟังกัน
เอารอติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ
ยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณมาก